ต่อไปเจมส์โฟร์ครับ
เจมโฟร์ครับ
มา ครับผม คือวันนี้ผมตั้งใจมากตั้งใจจะมามอบความสุขให้ทุกคนครับ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแฟนคลับเขาเรียกว่าอะไรพี่ๆด้วยมีแฟนคลับผมด้วยอะไรเงี้ยก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมก็ แล้วก็สำหรับใครที่มารู้จักผมไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากที่มาให้กำลังใจครับ ก็วันนี้สนุกมากเลยครับ สนุกแบบสนุกมากๆเลยครับ ก็ เชื่อว่า ครั้งนี้ไม่ใช่ ครั้งสุดท้ายแน่นอน ที่จะมา Impact ครับ ผมว่า
พูดก่อนเลยเหรอ
เอาละเอาละเขาคาดหวังกันแล้วนะมีความคาดหวังแล้วนะ
ก็ผมพูดเล่นๆเฉยๆผมอาจจะมา
อ๋อ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวตรงข้างๆ Impact ก็ได้ใครจะไปรู้ ใช่ ผมว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ผมจะมาครับ ก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับที่มาในวันนี้ครับครับ เอาแล้วผมจะโดนอะไรหรือเปล่า แต่ว่าไม่มีอะไรทุกคน ผมเสียวมากเลยอะ
ไม่ต้องพูดแล้ว ยิ่งพูดยิ่ง
โอ้ยโฟนหลุดเหมือนพี่ตลอดเลยอ่ะ
อุ้ยไม่ได้หลุด อะไรนะคุณว่าอะไรนะ
What is this? อ่ะ
เจอไม่ได้อะ
ครับครับ <laughs> ครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนนี่แหละครับก็ ผมจะพูดไปหลายรอบแล้วแหละว่าถ้าไม่มีทุกคนก็คงจะไม่มีเราอยู่ตรงนี้ หน้าที่ของพวกผมคือการที่ทำให้พวกคุณมีความสุขในวันนี้ แล้วผมไม่รู้ว่าพวกเราทำสำเร็จหรือเปล่า แต่ว่าพวกผมมีความสุขที่ได้มาเจอทุกคนมากครับ ก็
หล่อปะหล่อปะ
<laughs> ก็ ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ที่อยู่บนเวทีตรงนี้นะครับ ทั้งเบื้องหลังด้วยแล้วก็GMMTV ครับ คงจะมีแค่นี้แหละครับ ก็ ขอเก็บภาพไว้หน่อยได้ไหม หวังว่านี่จะไม่ใช่ภาพสุดท้ายที่ฉันจะเจอ
เอาแซกมา
ขอเก็บภาพไว้หน่อยนะครับ
ครับ
มา